เช้านี้ไม่เหงาเลยค่ะทุกคน มีเพื่อนเพื่อนมานอนที่ลานเพียบเลยนี่ มีน้องๆแก๊งมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็พี่วอยเจอร์นะคะ เมื่อคืนเรานอนกันที่ลาน X Camp เกาะช้างเลี้ยวซ้ายค่ะ บรรยากาศตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะคะ หลังลาน แล้วเดี๋ยวก็พระอาทิตย์ตกหน้าลานฝั่งเกาะพร้าวนู่นสวยมาก ไปดื่มกาแฟกันค่ะ <laughs> กระเป๋าเดินทางที่
กระเป๋าเดินทางคือ
มีมีมีสองอย่างคือ คือพี่พี่เอาเบอร์เขาไว้
ค่ะ
ครับ
กับกับให้เขารอแล้วแต่
อ๋อ เอาเบอร์ไว้ดีกว่า
นะแล้วเขาก็กลับมาทำอะไรเขาแล้วก็ไปรับ
ใช่เขาได้มาทำธุรกิจอย่างอื่น
ครับ
อ่า
ได้
เดี๋ยวกำลังจะลงเรือเพื่อที่จะข้ามไปเกาะ
ทำเจาะค่ะ
ค่ะ ไปเกาะฝั่งนู้นค่ะ ใกล้ๆเอง ที่นั่นทรายสวยน้ำใสค่ะ ไปเล่นน้ำไปทำงานออนไลน์ได้นะคะ เพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตสัญญาณมือถือดีอยู่
คุณนะที่ไป
อ้าว
ส่งเมื่อวานหรือเปล่า
โทรศัพท์ โทรศัพท์เอาไปยัง
อ้าวเมื่อวานเราก็นั่งลำนี้
เรียบร้อย
ล็อกรถได้ยังคะ
ล็อกล็อกล็อกเรียบร้อย ใช่ใช่
เมื่อวานเราก็ไปลำนี้
คุณคุณน่ะมาเจอกันตรงนี้
ไปไปมาเมื่อวาน พี่วางเลยนะพี่ใส่กระเป๋าแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวกุญแจหล่นน้ำ
ที่
เก็บดีๆค่ะ
นะพี่พี่เอาเบอร์น้องเขาเลยนะ
จ้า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 
บ๊ายบายค่ะ
อ๋อ สนิทกันแล้ว บ๊ายบา
เที่ยวให้สนุกนะคะ
ย
ขอบคุณมากนะครับทุกๆคนเลย
ค่ะเจอกันทริปหน้าค่ะ
โจ
ยินดี
จ้าจ้าจ้า
สนุกสนาน
ค่ะ
เดี๋ยวจะตามไปตามไป
ขอบคุณที่เลี้ยงอาหารเมื่อคืนค่ะ
โอ้ยินดียินดี
อร่อยมาก
อ่า เรานั่งตรงนี้ถูกใช่ไหมนั่งตรงนี้ถูกใช่ไหม
เที่ยวให้สนุกค่ะ
จ้า ขอบคุณครับ
กลับมาอีกทีรถไม่อยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวอาจจะไปเจอกันที่ระยอง
ได้ค่ะ
ถ้าถ้ารถไม่อยู่นี่เจ้าของร้านต้องรับผิดชอบ เพราะว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเลย
แป๊บเดียวถึงค่ะ
กลัวเมื่อวานเจอกันแล้ว เราสุดอ่ะฉันฉันรอสุดอ่ะอ๋อ เราเราก็อยู่ตรงนี้ด้วย